ชื่อศรรามรามเรือง ทั่วมุมเมืองเที่ยวไป มาหลายหน ทั้งหมู่บ้านบันบุก ทุกตำบลทุกแห่งหนใกล้ไกล ไปแสดง
เสียงของผู้นำทีมงานอาจจะแหบแห้งลงไปบ้างนะครับพี่น้อง เพราะงานการแสดงของเรามีตลอดกันทุกคืนครับ ขอบคุณครับสำหรับทางด้านเสียงปรบมือนะครับ อย่าลืมครับอาทิตย์ 17 พฤษภาครับอิมแพคเมืองทองนะครับ
ศรรามดัง ได้ดี เพราะพี่น้องต่างยกย่องให้ รางวัล กันเข้มแข็ง ต่างอุ้มชู ดูแล เป็นแม่แรง จะแสดง ที่ใด ก็ ไป ดู
ขอบคุณพี่น้อง หลายๆสถานที่ครับสำหรับคืนวันนี้มาเป็นกำลังใจนะครับให้กับทีมงานศรรามน้ำเพชร
เป็นพระคุณของทุกคน มีล้นหัวขอฝากตัวพ่อแม่ ดูแลลูกสอน รามรัก ปักมัน กตัญญู ช่วย เอ็นดู ช่วยสงสาร กันต่อ ไป
ขอบคุณพี่น้องมาจากเพชรบุรีครับ 24 เมษายนวัดจันทาวาสนะครับ และ 25 วัดปากน้ำบางตาลครับเพชรบุรี 2 คืน 26 อาบ้านไร่นะครับดำเนินราชบุรี
ศรรามเกิดมา เหมือนกาฝาก ได้ ฟังรากก็โคนต้นไม้ ใหญ่ ได้ อาหาร หาดงอกเลี้ยงดอกใบ ด้วย น้ำใจแฟนลิเก ไม่ เร ร
เอาคุณทรอยู่ที่ไหนครับลุงเหลียวมาหาครับรออยู่ตรงปีพาดเลยครับคุณทรครับนี่ครับตรงปีพาดเลยครับลุงเหลียวต้องการพบ
วน ให้เพชรทองกองใหญ่ ไหล มา ให้การค้า
ขอบคุณครับสำหรับเจ้าของรางวัล
มีกำไร ไรนาสวน ให้มีเงิน คับคั่ง นั่งหน้านวล ไม่เกินควร เหลือใช้ ให้ศรราม
อย่าลืมนะครับ17นะครับอาทิตย์17พฤษภาพี่น้องมีโอกาสนะครับไปเป็นกำลังใจให้ศรรามครับ ที่แท็กเมืองทองธานีครับพี่น้องและชมคาราบาวและก็ก๊อต
สงสารลูกที่อ่อน ให้นอนตัก อย่าเพิ่งผลัก ช่วยประคอง อย่ามองข้าม ขอพี่ป้า น้าเจ ช่วยเรตาม รู้ศรรามแสดงที่ใด
ขอบคุณครับสำหรับเจ้าของรางวัล
ช่วย ไป ดู ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณพี่น้องมาจากบริเวณนครปฐมด้วยนะครับ ในคลองเสมียนนารัก
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับ
พี่น้องผู้